การเตรียมตัวด้านอาชีพ Career Preparation ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-5 โรงเรียนได้มีการประเมินความสามารถของนักเรียนด้านการประกอบอาชีพอย่างเป็นระบบ ผ่านการประเมินสภาพจริงเป็นรายบุคคล และได้จับคู่อาชีพที่เหมาะสมกับนักเรียนในปลายปีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาต่อไป เมื่อก้าวเข้าสู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และปีที่ 5 โรงเรียนได้จัดกระบวนการเตรียมตัวด้านอาชีพอย่างต่อเนื่อง โดยมีการดำเนินการดังนี้ สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับสถานประกอบการและสถานที่ทำงานจริง เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสไปศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และค้นหางานที่เหมาะสมกับตนเอง ส่งเสริมและพัฒนานิสัยที่จำเป็นต่อการทำงาน เช่น ความอดทน ความขยัน ความรับผิดชอบ ความตรงต่อเวลา และการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและนายจ้าง จัดกระบวนการเรียนการสอนแบบลงมือปฏิบัติจริง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และมัธยมศึกษาปีที่ 5 เพื่อช่วยให้นักเรียนค้นหาความถนัด และตัดสินใจเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับตนเอง โดยทำหน้าที่ผู้ช่วยครูในการฝึกทักษะงานอาชีพให้กับน้องๆ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 และมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จัดกิจกรรมเพื่อปลูกฝังเรื่องจิตบริการแก่นักเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จัดกิจกรรมทัศนศึกษาตามแหล่งเรียนรู้อาชีพ เพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรง และเห็นแนวทางในการทำงานจริงในอนาคต มีการประเมินทักษะความสามารถ และคุณลักษณะที่จำเป็นต่อการทำงานของนักเรียนทุกภาคเรียน พร้อมให้คำแนะนำในการปรับปรุงและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ประเมินคุณลักษณะที่จำเป็นในการประกอบอาชีพของนักเรียนเป็นรายบุคคล ทุกภาคเรียนและปรับปรุงพัฒนา เมื่อสิ้นสุดชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนจะทำการวิเคราะห์จุดเด่น จุดด้อย และความสามารถด้านอาชีพของนักเรียน เพื่อจัดหางานและสถานที่ฝึกงานที่เหมาะสมสำหรับการก้าวเข้าสู่อนาคต ด้วยการเตรียมตัวด้านอาชีพอย่างเป็นระบบ นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา จะได้รับทั้งทักษะ ประสบการณ์ และคุณลักษณะที่เหมาะสม ทำให้พร้อมก้าวสู่การทำงาน และการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าในสังคม